นายราเมศ รัตนเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการตรวจสอบนายปรินทร์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยและผอ.ศูนย์การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สก.พรรคประชาธิปัตย์หลังถูกผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีล่วงละเมิดทางเพศว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมกำลังให้ความสนใจส่วนจะมีการตั้งกรรมการสอบในเรื่องดังกล่าวหรือไม่ขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคที่จะเป็นผู้พิจารณาหากพิจารณาเห็นแล้วว่านายปรินทร์มีความผิดจริงกรณีดังกล่าวโทษสูงสุดคือขั้นขับออกจากพรรคยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญและเน้นหนักมาโดยตลอดในเรื่องสิทธิสตรีเป็นสำคัญ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่นายปรินทร์ลาออกจากผอ.ศูนย์การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสก.ว่าวันนี้พรรคจะมีการหารือในเรื่องนี้เชื่อว่ากรณีที่เกิดขึ้นจะไม่กระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสก.ของพรรคเพราะยังมีรองหัวหน้าพรรค9คนที่ทำหน้าที่ดูแลอยู่